นี่ค่ะ อัปเดตบ่อนี้กันต่อ ชะงักไม่ใช่อะไร มองดูน้ำพด <laughs> เพื่อนๆคะแมลงวัยนี้สิบบวกวันขึ้น จะเริ่มกินเก่ง แล้วก็ บ่อที่นี่อัปเดตให้ เมื่อวานนี้คลิปที่แล้วนะคลิปล่าสุด สภาพถาดอาหารจะเหลือประมาณนี้ เม็ดเหลืองๆนั่นคือ ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดข้าวโพดนะเนื่องจากแข็ง แมลงเล็กยังแทะไม่ได้ ยังแทะไม่ได้ เต็มที่อาจจะแทะบ้างแต่กินไม่หมดค่ะส่วนใหญ่ที่เหลือ ของหัวอาหารก็คือจะเป็นเม็ดข้าวโพด นะทีนี้วิธีจัดการมีสองวิธีที่นี่ทำอยู่นะหนึ่งก็คือ เก็บรวมไว้อีกถุงหนึ่ง ให้เขากินตอนกักนะพดโรยอาหาร เก็บเนี่ยค่ะ อาหารแต่ละวันที่เหลือ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดข้าวโพดใส่ในถุงแยกไว้ต่างหากแล้วก็ค่อยเอามาให้แมลงกินตอนที่เขาเข้ากักซึ่งวัยนั้นน่ะฟันจะคม กินได้ เกือบหมดเลยล่ะเม็ดข้าวโพดนะคะแล้วเราก็ค่อยเติมอาหารใหม่ให้กับแมลงเล็ก แล้วก็อีกวิธีที่สองก็คือ ให้แบบให้แบบตะเกียเหมือนที่น้าโพดให้นะคะ ปนลงไปกับอาหารเก่าเลย แล้วเขาก็จะเลือกกินได้ นะพอไวกักมาเขาก็จะเก็บกินหมดเลยค่ะในถาด นะแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเอาวิธีที่เราถนัดเนาะซึ่งส่วนใหญ่นะนิดจะถนัดในเรื่องของโรยเลยค่ะ เนื่องจากเราเน้นง่ายนะมีเพื่อนๆแซวนะนิดบอกนะนิดเลี้ยงเลี้ยงแมลงแบบตามใจฉัน ถูกต้องค่ะอะไรที่มันง่ายสำหรับเราทำแล้วมันมีความสุข ทำแล้วมันใช่ทำแล้วมันไม่เครียดนั่นคือเรามาถูกทางค่ะ นะอาชีพเลี้ยงแมลงเป็นอาชีพที่แสนรักมากสำหรับนานิดกับนพจน์ เป็นอาชีพมหัศจรรย์มากเนี่ยเราทำแบบนี้ก็ได้นี่ค่ะ ปนอาหารใหม่ลง แล้วก็เกลี่ย ดูดิเขากัดนะนิด เกลี่ยแบบเนี้ยเพื่อที่จะ ให้อาหารใหม่กับอาหารเก่ารวมกัน ให้เขากินปนๆกันไป นะหรือวิธีวิธีวิธีหนึ่งที่นานิดบอกอะค่ะแยกใส่ถุงไว้แล้วก็ให้มาตอนกักอีกทีหนึ่ง อุ้ย กัด คมมากฟันคมแต่ยังแทะข้าวโพดไม่ได้ค่ะเนื่องจากข้าวโพดแข็งมาก เนี่ยเหลืองๆนี้คือเม็ดข้าวโพด ส่วนใหญ่ที่เหลือก็คือจะเป็นเม็ดข้าวโพดเลยค่ะเนื่องจากข้าวโพด ที่เขาทำอาหารสัตว์อ่ะเขาเขาแบบว่าจนแห้งเลยนะ แห้งแบบขนาดเรายังกัดไม่ได้อ่ะ เอาบดให้ละเอียดมาเป็นส่วนผสม ทีนี้แมลงเล็กเราฟันเขายังไม่คมมาก เขาก็แทะยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้เต็มที่เขา นะช่วงวัยกักนู่นล่ะเพื่อนๆเอ้ย กินทุกอย่างแทะกระทั่งถาดอาหารเราอะถาดอาหารนั้นนี่เป็นรูอะนะนี่คือวัยนี้นะคะ สำหรับน้องใหม่ที่อยู่ในวัยนี้เหมือนกันกับนานิดทำวิธีนี้ก็ได้ ส่วนในเรื่องของถาดน้ำเอง ถาดน้ำเปลี่ยนนะคะ หลังจากที่แมลงเริ่มมาสิบวันบวกขึ้นไป ถาดน้ำต้องเปลี่ยนทุกๆสามวันนะคะให้เปลี่ยนออก ตัวเนี้ยที่เป็นขุยเดิม มีเพื่อนๆหลายท่านถามว่าเอาไปใช้ สามารถรีไซเคิลนำกลับมาใช้ให้อาหารให้น้ำหรือรองไข่ได้ไหม ไม่แนะนำนะคะ เนื่องจากว่ามันมีทั้งกี้ทั้งอะไรปนอยู่ หากเราไปต้ม มันก็ยังแลดูแบบไม่สะอาด เนื่องจากว่ามันก็จะหมักหมมในเรื่องของเชื้อโรคได้ไวขึ้น ให้เอาไปใส่พืชผัก ใส่ต้นไม้นะ บำรุงพืช บำรุงผัก หรือใครที่ปลูกไม้ประดับ ตัวเนี้ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ แนะนำเลยนะ โอเค คลิปนี้แนะนำกันในเรื่องของวิธีการจัดการสำหรับแมลงที่สิบวันขึ้นไป ดูแลแบบไหนนะ ดูแลแบบนี้ในเรื่องของอาหารน้ำ นะ ขออภัย <laughs> มีมือในนี้ด้วย แมลงกัดเขาไต่เรา โอเค หากมีข้อสงสัยเหมือนเดิมค่ะ ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ